มีรายงานผลการศึกษาขององค์การว่าด้วยความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนาชื่อย่อของเขาก็คือ โอ อี ซี ดี นะครับ
ครับ
ครับ
รายงานฉบับนี้ก็คือว่าเขาสำรวจพบว่า สิบ เมืองใหญ่ของโลก
อืม
ที่เสี่ยงจะถูกทำลายหรือเสี่ยงได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศของโลกมากที่สุด สิบ เมือง
อ่า
นะฮะที่จะได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศของโลกนะฮะอันดับหนึ่งเลยก็คือไมอามี่มลรัฐฟลอริดาของสหรัฐ
อืม
อันดับสองกวางโจวของจีน
อืม
นะฮะแล้วก็อันดับสามเมืองเกากัตตาของอินเดียแล้วก็ข้ามมาที่อันดับสิบนะฮะกรุงเทพมหานคร
โอ้โฮ
นี่นะครับเขาให้เหตุผลว่า เมืองหลวงของไทยเนี่ยนะครับก็คือกรุงเทพเนี่ยมีประชากรอาศัยอยู่ไม่ต่ำกว่า สิบสอง ล้านคน ครั้งหนึ่งเคยถูกขนานนามว่าเป็นเวนิสของตะวันออกนะครับแล้วที่สุดแล้วเนี่ยนะฮะก็มีความเป็นไปได้ว่า ภายในปีคศสองพันเจ็ดสิบนะอันนี้ สองพันสิบสอง นะครับ
อืม
ประชากรของกรุงเทพไม่ต่ำกว่า ห้า ล้านคน เสี่ยงที่จะเจอกับสารพัดภัยธรรมชาติสารพัดภัยธรรมชาตินะฮะไม่ว่าจะเป็น คลื่นซัดกระหน่ำชายฝั่งน้ำท่วมหรือว่าพายุแล้วถึงตอนนั้นเนี่ยนะฮะทรัพย์สินต่างๆของคนกรุงเทพนะฮะจะเสียหายเนี่ยคิดเป็นเงินประมาณ สามสิบ สี่จุดเก้า ล้านล้านบาทนะครับ นี่นะฮะเขาสำรวจพบมาเลยเขาบอกเห็นได้ชัดๆเลยจากเมื่อปีที่แล้ว ที่เกิดน้ำท่วมแล้วเราเสียหายไป หนึ่งจุดสี่สาม ล้านล้านบาท
อืม
ตรงนั้นเป็น สัญญาณเตือนภัยเบื้องต้นว่าหลังจากนี้ไป กรุงเทพจะต้องเจอกับภัยพิบัติทางธรรมชาติที่มีแนวโน้มว่ามันจะรุนแรงมากขึ้นมากขึ้น
อื
ครับ
นะฮะ
ม
แล้วไปถามจากอาจารย์ธนวัฒน์จารุพงศ์สกุลนะครับผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาภัยพิบัติ ของคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยอาจารย์เขาบอกว่าเป็นไปได้
ครับ
อ๋อ
อืม
เป็นไปได้นะครับเพราะว่าดูจากปีที่แล้วเนี่ย ถือว่าปีที่แล้วเนี่ยเหตุการณ์น้ำท่วมของประเทศไทยก็ติดอยู่ในอันดับหนึ่งของโลกเมื่อเทียบกับภัยพิบัติที่ สี่สิบ ปีที่ผ่านมานะครับประเทศไทยยังอยู่อันดับแปดของโลกในเรื่องของความเสียหายด้วย นะครับฉะนั้นเขาบอกว่าต้องต้องปรับตัวแล้วก็ต้องหาแนวทางในการป้องกัน
ครับ
สิบเมืองสิบเมืองจีนเยอะนะ
นะฮะ เมืองจีนเยอะมากนะ
เมืองจีนเยอะนะฮะ
เมืองจีนเยอะมาก
มีกวางโจวแล้วมีอะไรอีกนะมี
มีกวางโจวมีเซี่ยงไฮ้
มีเซี่ยงไฮ้
มีเทียนสิน
อืม
นะฮะแล้วก็มีเขตปกครองพิเศษฮ่องกงด้วย
โอ้ ก็ของจีน
ก็ของจีน
อืม
โอ้จีนเยอะ
อินเดียอินเดียก็มีนะอินเดียมีเมืองเกากัตตาแล้วก็มุมไบ
อ๋อมุมไบเมืองเศรษฐกิจของเรา
ครับ
ใช่ฮะ
มุมไบ นี่ฮะกรุงเทพ รอดตัวไปเพราะผม อยู่บางนาอยู่บางพลี
อยู่อยู่ไกลมากเลย
ใช่
อืม
อยู่ตั้งสมุทรปราการเนี่ย
ใช่ก็
โอ้
อืม
ก็พวกคุณก็แย่หน่อย
ครับ
อันนี้เขาอยู่นนทบุรีนี่ อยู่ใช่ไหมอยู่นนท์โอ้ยรอดตัวไป
อยู่นนท์
ผมก็อยู่บางพลี
รอดอะไรล่ะดูปีที่แล้วเด็
<laughs> โดนก่อนเพื่อนเลย
รอดอะไร
โดนก่อนเพื่อนเลย เออ
อ่าอ่าคุณบรรจง
อ่ามี เมื่อวานนี้ที่ประชุมคอรอมอเนี่ยเขามีการเห็นชอบในร่างกฎหมายฉบับหนึ่งที่ต้องแก้ไขเพิ่มเติมนะครับก็คือพรบจราจรทางบกพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับให้อำนาจกับเจ้าหน้าที่พนักงานจราจรเนี่ยเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย
ครับ
เรื่องของการตรวจ ผู้ขับขี่ที่ดื่ม สิ่งของมึนเมาพวกสุราหรือแอลกอฮอล์เนี่ยนะครับ
อืมอืม
คือเดิมทีเนี่ยกฎหมายไม่ได้บังคับ ถ้าหากว่าเจ้าหน้าที่ตั้งด่านตรวจปั๊บ คุณธีระขับรถมา ตำรวจอาจจะสังเกตเห็นว่าหน้าตาแดงๆ
เออ
ไปทำอะไรมาเนี่ยขอตรวจ
ขอให้เป่า
ขอเป่าหน่อยอาจอาจจะปฏิเสธได้
ผม ผมหัวหมอบอกเฮ้ยผมไม่เป่าผมมีสิทธิ์ไม่เป่า
เออ ผมมีสิทธิ์ไม่เป่า
ได้ไหมฮะ
แล้วก็ นอนในรถ นอนในรถทั้งคืนเลยรอให้แอลกอฮอล์มันลดลงเคยมีข่าวนะคนทำแบบนั้น
เออ เลอ
มี
ตำรวจให้เป่าไม่เป่า
ไม่เป่านอนอยู่ในรถทั้งคืนเลยจนถึงเช้ามาเป่าก็ไม่เจอไง เออ
อ๋อ
มีฮะมี มีคนหัวหมอขนาดนั้นแต่ว่า
ไม่ถ้าตำรวจยอมได้ยังไง
เนี่ยเนี่ยเพราะว่า
แล้วตำรวจยอมได้ยังไง
เพราะว่าไม่มีกฎหมายบังคับไงไม่มีกฎหมายบังคับ
ไม่ใช่หรอกเขาไม่ได้เขาไม่ได้นั่นหรอกเขาเขาเมาจนหลับไปหรือเปล่า เขาผมว่าเขาเมาจนหลับไป
อยู่ในรถจริงๆ
คือมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่สมมุติผมเป็นตำรวจผมจะอ่าคุณธีระเมามาเป่าคุณธีระไปอยู่ในรถไล่ผมรอ
เออ ครับ
ไล่ผมรอ เราเป็นตำรวจเราจะไปรอได้ยังไงเรา
ไม่ยอมลงจากรถอ่ะ
เขาคงแบบ
เมาหลับ
เมาหลับเข้าไปในรถแล้วเมาพอคนเมาปุ๊บหลับ แล้วจะติดจะเป่าไงมันจะออกแรงเบ่งยังไง
เออ เอาเป็นว่าไม่ยอมให้เป่าแต่ว่ากฎหมายฉบับใหม่เนี่ยนะฮะหลังจากที่เมื่อวานครม.เห็นชอบให้มีการแก้ไขเพิ่มเติมเนี่ยนะครับ
อ่า
หลังจากนี้เนี่ยให้อำนาจเพิ่มขึ้นนะครับก็คือว่าเจ้าพนักงานจราจรเนี่ยสามารถสั่งเลยนะฮะให้มีการลดกระจกลงแล้วให้ยื่นอุปกรณ์เข้าไปตรวจวัดแอลกอฮอล์ภายในรถ แล้วก็เรียกให้ผู้ขับขี่ลงจากรถแล้วก็สั่งให้เดิน
อืม
เดินให้ดูหน่อยว่ายังเดินตรงหรือเปล่าอันนี้สั่งได้
อืม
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 สั่งได้ และสามารถที่จะสั่งให้มีการเป่าเครื่องวัดแอลกอฮอล์นะฮะทั้งหลายทั้งปวงถ้าเกิดว่าไม่ยอมเนี่ย ให้อำนาจเจ้าหน้าที่สันนิษฐานไว้ก่อนว่าผู้นั้นเมาสุราโดยไม่ต้องเป่า
อืม อืมอืม
สามารถสันนิษฐานไว้เลยว่าอ้าวคุณไม่ยอมใช่ไหมคุณไม่ยอมความร่วมมือผมลงไปเลยนะว่าคุณขับรถขณะเมาสุรา
อืมอืม
เออ
แล้วโทษเนี่ยนะฮะ ถ้าหากว่าฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าพนักงานเนี่ยเดิมทีเนี่ยปรับแค่ หนึ่งพัน บาท
ครับ
แต่ถ้าเป็นกรณีนี้เนี่ยเชื่อว่าเมาแล้วไม่ยอมเป่าเนี่ยนะฮะเปลี่ยนเป็นจำคุก ไม่เกินหนึ่งปีปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
อืม อือหือ
แล้วพักใช้อนุญาตใบขับขี่นะโดนพักหรือเพิกถอนใบอนุญาตใบขับขี่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคนที่บริสุทธิ์ใจก็คือว่าคนที่
อืม
ไม่ได้เมาแต่ว่าถูกสันนิษฐานว่าเมาเนี่ยสามารถที่จะไป สืบพยานหักล้างในชั้นศาลได้แต่คุณคุณ
อื ม
อืม
ก็ต้องไปขึ้นศาลก่อน
อืม
ต้องไปขึ้นศาลก่อนแล้วไปสู้เอา
ครับ
แต่แต่ว่าถ้าคุณไม่เมาเนี่ยคุณก็เป่าไปดิ มันก็จบใช่ไหม
อืม
เออ
อืม ก็ยอมยอมเป่า
อืม
เรื่องของตำรวจนะครับเมื่อวานนี้กรณีของคุณอารยาวัฒนกุลที่ไปแจ้งความตำรวจสน.คลองตันว่าเธอถูกคนร้ายนะครับฉกชิงวิ่งราวทรัพย์ไปนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็ไปแจ้งความเสร็จแล้วไปไปมามาตำรวจก็มาคล้ายๆกับมาไกล่เกลี่ยกับคนร้าย แล้วเธอไม่ยอมนะครับ
อืม
แต่เธอก็เลยถูกดำเนินคดีในข้อหาเสพยา
อืม
ตำรวจบอกให้เธอไปปัสสาวะแล้วก็บอกว่าปัสสาวะสีม่วงนะครับตำรวจคลองตันที่เธอไปร้องกองปราบเมื่อวานนี้นะครับว่ามีตำรวจคลองตันแปดนายพันตำรวจโทถึงดาบตำรวจเนี่ยนะครับวันนี้ทางด้านของท่านผู้กำกับสน.คลองตันนะครับพันตำรวจเอกสิทธิภาพใบประเสริฐนะครับก็ได้ออกมาให้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นตำรวจทำไปตามหน้าที่นะครับด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่ได้คิดกลั่นแกล้งนะครับเรื่องที่มีหลักฐานว่ามีการจับกุมที่หนึ่งแล้วไปไปปรากฏอยู่ในสำนวนการฟ้องอีกที่หนึ่งนั้นวันนี้ตำรวจบอกนะฮะตำรวจบอกว่ามันเป็นความบกพร่องของคอมพิวเตอร์
อืม อืมอ้าว
นะฮะ พันตำรวจตรีวชิระวชิรากรวงบุญนี่เป็นหนึ่งในแปดที่ถูกกล่าวหา
อืม
นะครับบอกว่า คนร้ายคือนายวรวุฒิปาละสุทธิเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นสายกับตำรวจและผมเนี่ยเป็นคนที่ไปจับกลุ่มนายวรวุฒิเอง ไม่เคยรู้จักกับนายวรวุฒิเลยนะครับแต่ที่จำเป็นต้องจับคุณอารยา
ครับ
มาตรวจปัสสาวะเพราะได้รับการประสานมาจากพนักงานสอบสวนว่าสงสัยการสอบปากคำของคุณอารยาน่าจะมีพฤติกรรมเสพยาด้วยก็เลยให้ปัสสาวะนะฮะที่โรงพักเลย
อืม
และตรวจแล้วก็เจอสีม่วงนะครับและพันตำรวจตรีวชิรากรก็บอกว่าแต่สำนวนมันออกมาว่าจับกุมคุณอารยาที่บริเวณโรงแรมชวลาลานจอดรถซอยปรีดีพนมยงค์สี่สิบห้าทั้งทั้งที่จับเธอบนโรงพัก
เออ
นะฮะตำรวจคนนี้ก็บอกอ๋อมันมันเป็นข้อมูลคดีครั้งเก่าในคอมพิวเตอร์
อืม
ซึ่ง
อืม
เคยจับกุมคนเสพยาที่ลานจอดรถโรงแรมชวลาจริง แล้วเวลาปริ้นออกมาเนี่ยไม่ได้แก้ไขข้อมูลมันก็เลยติดออกมา
อ๋อ
เออเอาเด็
คือผู้กำกับวันนี้เขาบอกตอนเที่ยงนะสัมภาษณ์กับเราเนี่ยเขาบอกหัวกระดาษเนี่ยมันเป็นของเดิม
อ๋อ
แต่แต่ตัดลงมาเนี่ยเป็นเป็นชื่อของผู้เสียหายเออ
ใช่ไม่ได้แก้ ไม่ได้แก้
ครับ
ไม่ได้แค่สถานที่
อืม
ก็ว่าไปนะฮะ
ครับ
เราเราพักกันอีกทีเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับท่านผู้ชมครับ
ครับ